ตีเลย
ตะวันค่ำลง
ฮะ
จำทงละย่างรอบบ้าน ย่างรอบบ้านและตะไผสิว่า
นี่สบายจะมีอยู่นะ
โอ้ยเนาะ เมื่อนี้ก็มีทางเอ่ยมง
อันยาว
ดำนาซอยว่าเลย
ย่อก็ย่อบ่เป็นเลยบัดนี้
กำลังขี่โย่โดด มัน บ่
ชอบไหมบ่อีหล่าเพลงนะฮะ
เออเอาสัก
เอ้า อืมอันนี้สสเปคน้องปลานี่ สเปคน้องเตี้ยบัดนี้
มีแต่นอนเว้นก็บ่ฟังฟังม่วนแน่น้องปลา
อยู่น้ำไผก็ได้
เดี๋ยวพังก่อน สเปคน้องเตี้ยนี่พังพัง
ก็นั้นอยู่แล้วสบายใจ
คะแนนอยู่ได้สบายใจ
โดย
นอนอยู่ก็สบายใจอยู่
อันนั้นให้สบายใจคักได้นะ เอาแบบใดก็ได้ ขอแต่อยู่ได้สบายใจเพิ่นน่ะ ว้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดีแต่แตนบ่ตอดหัว โห ต้นเต้นมากง่ายเนาะ อืม โดยกับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิดทุกคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเฮาเนาะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวัน สาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้าพ่อแม่พี่น้อง เปิดภาพขึ้นมามื้อนี้เนาะ หน้าน้องปลาหรือว่าน้องอมยิ้มเพิ่นคือเก่าเพิ่นพี่น้องเนาะตอนนี้ทาง อ่าระบ่าวเพิ่นกำลังคาดให้ไถนาเพิ่นพี่น้องเนาะ ดำนาทางน้องปลาเพิ่น ผู้จักเพิ่นว่านคนบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะคนบักหลายๆพอมาเมื่อเช้านี้คนน้อยเดียว ปะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะเพิ่นก็ดำไร่ดำนาเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าเวียกพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิดทุกคนเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะ เพราะว่า อ่ะเบิ่งโฆษณานี่ก็ ถือว่า ได้บุญคือกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้ทางเฮานำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาก่อนอื่นพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้หลายผู้หลายคนซ้ำ ว่านอันดำนาบ่หรือว่าแนวใดพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ย้านฝนตกกะปานนั้นพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ้าโห นาก็บ่มีน้ำอันนี้เนาะ มีน้ำน้อยเดียว ป๊าโธ่ อ่าดำพงเลยบ่นี่ เออ เลย อ้าผกยาแล้วก็คักกะลี่เนาะ อยู่กลางคันนาเลยอันนี้ อ๋อบ่แม่นอันนั้นเด้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อ่าต่อ ข่อยเลยคิดว่าคนเอาบุญได้นี่นะ โอ้ เอาสบายดีเด้อเบิดสู่ขู่สู่คน โดยผู้ มือกล้องบ่นะยูทูบเบอร์หน้าไม่ย่อนะ <laughs> เอ้า ฮูกกระปูแล้วได้เฮ้ยนี่เนาะ <laughs>
ไม่ล่ะวันนี้มาถามสัมภาษณ์เจ้าวัน
ดำแบบซี่ได้บ่อีหล่านี่
โดย
อืม
เปลี่ยนกันสัมภาษณ์บ่
พูดฟังได้เนาะ
ดำหน้า
เป็นได้ล่ะความรู้สึกสัมภาษณ์เราทา
พงพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
บ่ได้เป็นอะไรแหละ
หูซื่อ
แกนิ่งๆอยู่นี่แหละ
ดำหน้าพงหรือว่าดำหน้ารูป
ๆเซย
อ้าวน้องปลาลุยต่อเจ้าวัน
ซักรูปเนาะ อ
คอยอยากให้เจ้าไปลุยตืมไม่ค่อยเบิ่งนะอย่างนี้ฮะ
ม ผู้ทาง น้องปลาเพิ่น ป้าใส่ผ้าถุงดำหน้าได้เนาะเฮ้ย
โอ้ขยันเปื้อน
ฮ่าโต
มันเปื้อน
ลองนะบ่ว่าถาลองนะบ่ ไปดำหูอันน่ะไปเหยียบหูกระปูเพิ่นซะเด้อ <laughs>
ฮะ
อืม
ลุยใช่ไหม
มาพี่ละมานำพี่ใกล้ น้องเตี้ยพี่ใกล้กับน้องป่าดูเนาะ
อืมคือบ่ดำแต่พูดลงไม้ล่ะ อืมผู้ไม่อันเพิ่นซักรูป เนาะ <laughs> ให้นี่ก็เตรียมรอแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดำหน้ารูปที่มันจะซากกว่าหน้าดำพ่อแม่พี่น้อง โอ้ทางน้องติ๊กฮะสบายดีเด้อน้องติ๊ก อ้า ตัวผมก็ข้อคักแท้เนาะพอดีมาข้อล่นลงมาจับแกะใส่ปากเลย <laughs> อืม อ๋อปักใส่นั่นได้บ่ เออตัว โอ้ ทางตู้แม่เพิ่นก็เป็นคนนำรูปเนาะ
ดำหน้าแล้ว
อ่าสบายดีเด้อทางตู้แม่เนาะ เลยแม่
แม่เราสิว่าได้เนาะน้องปลา
ถ้าลำหน้ากี่ตมนี่แล้วแล้วปั่นนี่นะ สายคนนี่มุกเขาเดียวเนาะ
อืม
มาสบายเนาะ โอ้ข้างนอกเป็นดำให้ดำหน้าก่อน
ระวังเหยียบหูกระปูเพิ่นเด้อ
ไปสปะทางแม่สิได้ไปปะเด้อบันเด้
งานเสื้อมาสีดำขั้น
อ ย่างเลาะบ้านนะแม่
งานพ่อบานแล้วแต่ไผสิว่า
เชะ
น้องปลาเนาะสมมติ
เอาเสียงดนตรีมาเลยสมุก
อ่าเฮ้ยขึ้นเฮ้ยสิใส่ลนตีเชิบให้นี่
สมมาเพิ่นที่ไปเป็นนักห้อง
ฮะ
อยู่ไทยเด้อนี่น้องป่าเนาะ
น้องปลา ขึ้น
เพิ่นกำลังซ้อมไว้อยู่เดี๋ยวนี้
เอาเงยหน้าขึ้นมาห้องไหม เอาแบบใส่เสียงดนตรีเลย
อ้าว ตะวันค่ำลง
เฮ้ย
เฮ้
ยกธงแล้วย่างรอบบ้านแล้วมัน ยังรอบบ้านแล้วแต่ไผสิว่า
เฮ้ย สุดยอดสุดยอด
กล้าบ่
ไม่ละแม่นต้นเผาว่าซั่นต้นกล้า แล้ว
แบบซี่กับบ่เมื่อยปานใดดอกนี่เนาะน้องเตี้ยเด้อจ้ะน้องเตี้ยคนยังสานี่
คนนู้คนมันว่าเราคนขี้ข้านดิ
คนนี้ค่ะ
โอ้คนข้านคือสิบ่ลงมาให้หน้า
น้องเตี้ยนี่ต้องแบบสายงัดทางงัดทางงัดทางงัดได้น้องเตี้ยนี่
เออสายแบบหาคุดเอาไม้บ่นี่นะ
เอ อ
โดยโดยเนาะ
เออ
ม่วนบ่นางหลายคนสิม่วนบ่ล่ะ
เลย
ม่วนว่าสิ
กูเนาะคนปรึกษากันเนาะมันแบบ
สบายดีแม่พี่น้องเลย
อ่ะพอถ่าเดี๋ยวเจ้าลองอันนี้มึงดูจับกล้องให้ข่อยได้บ่เจ้า
ตามเบิ่งนั่นเนาะ
เบิ่งเดี๋ยวข่อยสิเข้าไปลองเบิ่งเนาะเดี๋ยวน้องปลาสิให้ว่าซั่น
ได้สามมุกสิลงดำบ่
เอาเอาซอยน้องนิดๆหน่อย
จะหน่อยเพิ่นสิน้อยใจว่าติ
เออเอาก้าเพิ่นก่อนเด้อ อึ๊บ ซอยน้องปลาก่อนเดี๋ยวน้องปลาสิให้
โอ้มีหยังอะนะ
อ้าวแล้วว่าผูกว่าแล้วเรา
ไปปลูกแล้ว โดยโดย
เบิดกลับนี่จากมื้อเนาะ
บ่แล้วดำแล้วให้จังมือ
ฮะ เดี๋ยวให้นี่บ่
ไปนำใกล้สมุกแม่สมุกงอก
มาพี่มาพี่มาใกล้กันทีไหม
ว่าสมุกงอกบ่ยังกระเต็กกว่าเจ้างอกหน้าติ
อืม
ป้าน้องป้าเอ้ยเตี้ยนี่กันเนาะ
เอาอย่าว่าถึงสั้นเจ้าหน่อยเราเนี่ยนัดไปไปป้าเฮาได้ฮะ
โอ้ยใครว่าหยอกได้ซื้อๆนักไอ้หมุกเนาะ
โอ้งา งาจะกล้องกันเป็น เนาะพอพอได้นี่
เอาคนละนิดละหน่อยช่วยกันไป
อืม
ผู้กำผู้ซองกันแล้วเองแล้วบ่ยาก
เลยป้าขอบ่ได้ดำหน้าแบบซี่เจ็ดแปดปีก็ว่าได้เด้นี่ จนลืมได้ได้เนาะ
นี่
ข่อยก็เศร้าปีแล้วข่อย
ลำหน้า ลำดุมนี่เนาะ
สมมุติเลย
ฮะ
ไม่ได้อัดหูน่ะข่อยอัดว่าซั่นแล้วเว้าได้น้องปลานะแล้วว่าเฮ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 ็ดบ่เป็นแล้วว่ะ
ฮะ ฮะเอาไปเลยค่ะ
จักถามเราก็อัดบ่
บ่น้องปลา
เบิ่งไหมฮะ
ได้น้องปลา
เฮ็ดชีบ่
เออ
เบิ่งเอ้ยเตี้ยนะ
เออ
เพิ่นว่าให้เอาโป้มือเพิ่นว่า
ฮะชีได้เนาะ
ข่อยอัดแต่ข่อยเฮ็ดเอานี่มืออัดโลด
แม่นต้องเอาปูมือ
อืม
ว่าแม่ไล่เฮ็ดบ่เป็นแล้วว่ะ
อืม
มีนวลให้กินนะ
เนาะ
เฮาเฮาอัดบทนั่นนี่มันสิตายบ่น้องปาก
เออ
เออเฮาอัดบ่แจะมันก็สิตายแล้วคันผลบ่ห่วยเนาะ
มันสินั่นเนาะ แม่นแม่น
อืมถ้าใครเดี๋ยวมันครึ้มฝนอยู่เนาะ
เลย
เป็นได้สมุก
อัดบ่แน่นโอ้ยเรียบร้อยเด้อนี่
ฮะ ตื่นเต้น
เต้
ที่ได้ลงดำนาครั้งแรกว่าซั่น
แม่นบ่เพราะว่าหน้าหน้าตัวเองก็บ่ได้ดำ
บ่
ว่าเอาสิ
นาวาน
โอ้ยน้องพี่น้องเลย
เหยียบเหยียบน้องปลา
อ้างบ่เป็นหยังมาลำหน้าน้องปลาน้องเตี้ยเนี่ยน้องเตี้ยเนาะโดย
เลย
อืมหน้าตัวเองบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ดำพี่น้องเลย
หน้าสักลูกพ่อแม่พี่น้องเอ
อืม
อ่ามีแต่ว่าเอาว่าซั่นหน้าสมุก
้ย
โอ้คะน้า
หน้าบ่อถ่ายยังบ่ได้ดำได้ด่าเอ้ยนี่ ว่านเนาะ
บ่ถาบ้านติบ่
ไอ้มุก
ฮะ
สิเอาให้แล้วแล้วเว้ามื้อนี้สามให้นี่ฮะ
ไม่กลัว
ต้องต้องเบิ่งก่อนเนาะ
โดยขับหนูขึ้น
เพราะว่า ดำหน้าสักดูมันสิช้ากว่ามีน้ำแน่เนาะ
น้องบาก็ห้องเพลงหาพังอีกได้ไหมน่ะ
ห้องเพลงไปน้ำนี่เนาะจังม่วน
อืมอันนี้รถสมอยจะมีอยู่เนาะ
โอ้ยเนาะ เมื่อนี้ก็มีทางเอ้ยมุง
อันยาว
ดำนาซอยว่าเลย
นี่ว่าย่อก็ย่อบ่เป็นนะบัดนี้
กำลังขี่โย่โดด
มันบ่ฮู้จังหวะเด้
มัน บ่
ชอบไหมบ่อีหล่าเพลงนะฮะ
เดี๋ยวเอาสักพี่น้อง
บ่ฮู้จังหวะ
เอ้า
เนาะให้เพิ่นถ่ายคลิปกันก่อนบัดนี้เนาะว่าซาสิได้เดินทางกลับไปเด้อ
สิไปทางใด
อ
บัดนี้เด้อ
โอ้ย
ืม
อ่ากลับบ้านก่อนพี่น้องเลย
เอาปะกันแหน่แม่นวลก็ได้
เฮาก็ย้านฝนตกแน่
เลย
ตกน้ำพี่น้องเนาะ
ฝนสิตกฟ้าสิฮ้องมาเลย
โดยกลับ
คัดของได้ง่วงนะแม่
กลัวสิหนีตีลูกตีเต้าวะ
ตีไปเถ่าตกเฮือนตกซานบ่
ตี ทางแม่กลับมาเลยเด้อเด้อ
โดยโดย
โอ้ยมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวมาดิดน้ำอีกสบายดีล่ะ
สบายดีสบายดี
เด้อ
ยังแต่สามมุกกับอัน บ่ทายนะสะเนาะ
เดินทางปลอดภัยบ่ทุกคนเด้อ
เดินแบบกลางทุ่งนาว่ะ
<laughs>
โดย
ดุยสามมุกเฮาเนาะ
เอาด้วยด้วยสมุกเจ้าวันนี้
อืม
บ่ต้องว่าอย่างไรเดินแบบกลางทุ่งนาเลย
เพิ่น
อืม
บ๊าย
เออ
อืมโอ้ตายๆๆๆ
บายว่าซั่นเนาะพี่น้องเลย โดย
ว้า
ลุยน้องปลาลุยลุย
เฮ้ยพี่น้องเลยแล้วคลิปนี้ประมาณนี้ก่อน
บ่ทาก็เป็นมือกล้อง
อันคันเราดำไปสิมันมันมันอยากช้าแหน่เนาะเพราะว่าอันนี้
ได้คลิปหนึ่งแล้ว
อืม
มันต้องมีผู้ซักดูปให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เกือบใหญ่เจ้าสามมุกออกมา
หลายคนเป็นจะแรก
ฮะ
พี่เด้อ
ให้เนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้เหยียบแล้วว่าเฮ้ย
อาสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะ
ผู้นั่นก็นั่นเนาะ ทางแม่เพิ่นก็เนาะ คือว่าเป็นคนที่ อันนั้นผู้ซักก็ซัก ผู้ดำก็ดำ
แม่น
ถ้าเป็นขี้ตมนี้แล้วแต่ดนอันนี้
แม่น
อืม
คันเราดำดูปไปสิมันอยากช้า
ถ้ามีน้ำมันยังว่าวิทย์เลยเนาะคือให้น่ะมันใกล้เนาะ
นั่นแหละ
สองให้นี่เนี่ยมันจะไกลแน่นะ
มันสายจัง
อืม
ไปหาเอาสุ
คันน้อยคนนี่เพราะอยากให้อยากร้องไอ้นี่
แม่มันใกล้เลย
เนาะน้องปลา
มันตาย
คือสีนั่นเดี๋ยวตัวนั้น ตัวนี้มันอยากไกลแน่เนาะ
เลย
เทียบน้องปลาแต่ไหนก็สู้ๆทางแม่เพิ่นกันเนาะ
น้องปลาฮ้องเพลงให้ฟังหน่อยกว่านะ
อ้า
พอมีกำลังใจนี่ดำ
ว
เพลงน้องปลานะเพลงน้องปลา
ให้ดำนะ นะอาเต้ยดำลองพุ่นนะบ่ทา
ผมเต้นลองบ่
มันช่วงนี้แบบช่วงออกกำลังกายแบบเฮาสิมาบดซึ่งบ่ได้เลยเนาะ
ซึ่งว่าว่า
บ่เอาแล้วอะ
อ้าวน้อยเลยเด้เอ้ยเตี้ยจัดไป
ต้อง
มิวสิก
<laughs>
มิวสิกบ่
One two
โอ้
three เชื่อ
ไป
เชื่อนะ อย่าฮอตซิปได้ได้นะ
อีก
<laughs>
นายคุณ
อ๋อ เป็นได้บ่ทาเอ้ย
เนาะ
เออ
เออน้องเตี้ยเฮาไปไกลแท้น้องเตี้ยเฮานี่
เสียน้องติ๊กเนาะปุ๊บ
บ่ได้พอดำเพิ่นต้มบ่ได
อ้ืม
เพิ่นมัก
แบบซี่น่ะหัวมือออกร้อนอยู่ได้บ่ทาเอ้ยนี่
แม่
เนาะ
ดินมันบ่ผงอีหลี
เมื่อจะจมโอยเด้อว่าเจ็บหลังเจ็บหลิงค่ะ
ฮะ บ่เจ็บดอกเขาเจ้าฮ้องเพลงให้ฟังเอ้ยแฮ่งบ่จมเลยนี่
แบบมันผงอีหลีก็เฮาเอาก้าลงแล้วเฮากวาดลงแล้วก็บ่แพ้มือ
แม่น
อันนี้บอนลังบอดมาคะแนนเด้
พอดีมันนั่นเนาะพอดีดินแน่
นี่ดินแน่น
พอดี
อืม
เฮ็ดให้มันอันนั้นน่ะนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีแบบเหยียบแบบพอดีแน่นตึกๆ
ตะกร้าซ้ำ
ทุกปีต้องนั่นทุกปีว่าน้องปานแบบนี้นี่
แม่น
อืมเนาะหมูมีจัก
คันเฮาอันมีแจ้งว่าเฮาหลุดขึ้นมาเนาะน่ะน้ำน่ะใกล้ๆคันไห้นั่นน่ะเฮาสะเอาได้อยู่เนาะไห้น่ะ
น้ำใกล้ๆ อืม
ป้า ขึ้นมาบัดเดียวโดดหน้ามืดตามัวเลยเนาะ
หน้ามืดตามัว
<laughs>
เอาดีๆเอ้ยมึงอย่าลบ
น้ำใกล้บ่มีจ้า
เฮาเป็นห่วงกกข้าวนาเฮาน่ะแหม
ว่ามีน้ำบัดบ่มีจักเนาะแม่
เออเนาะน้ำใกล้หัน
โดย
คำว่าของลูกหลานเขาก็
ได้
เหนื่อย
ดูดน้าเขาเด้
โอ
อืม้
แต่วานเขาแถวเนี่ยก็ยืมของเขาแล้ว
อ
อืมื
ม สิมาพี่ได้บาดนี้
ทำงานบ่
เป็นโอ้ยจนลืมเนาะว่าดากะ
อืม
ดำมันซี่ต้องดำหลายคน จังได้เอาไว้เนาะน้องเตี้ย
โดย
ไปไกลแท้น้องเตี้ยฮะนี่
ไปจูจ้าบ่
ฮะ
มาทางนี้คืน
ยังอายอยู่บ่
บ่
บ่ <laughs>
เอาคือเย็นแท
เนาะบ่
้
เว้าคือเมื่อยแท้บ่
แต่ว่าเมื่อมื้อแรกนี่ฝันร้ายได้จักน้องเตี้ย <laughs> ว่าว่าสิ
อืม
ข่อยแซวว่าเป็นน้องไผ่ข่อยบ่ท่า
อืม
บ่ว่าซั่น
เจ้าเห็นแต่บ่น้องเราน่ะ
บ่
หือ น้องซ่าข่อยรออะไรน้องเตี้ยเอ้ย
เพิ่น
ฮะ
<laughs>
บ่แม่นรอหยังได้ได
เพิ่นว่าน่ะอิหยังก็
รอเขาเสือ
<laughs> เราก็เสือ
ก็รอขี้มูก
โอ้ยรอหน้าตาเดียว
อืม
เราก็เสือก็ขี้มูก <laughs> น้องเตี้ยหัว
ถ้าเราขนาดนั้นเลยบ่เอาดีกว่าแม่
<laughs> บ่ทาเจ้าฮู้ว่าสเปคแต่ละคนนี่แบบใดนี่อ่ะเริ่มจากน้องปลาก่อนก็ได้
อืม
เออเพิ่นเริ่มจากเอื้อเตี้ยพุ่นเด้อ
ข่อยบ่มีสเปคนะข่อย
เอออ่ะน้องเตี้ยก่อนก็ได้อ่ะที่เฮาเว้ากันน่ะ
ข่อยบ่มีสเปคนะข่อยอะ
เออเอาไว้หนึ่ง
อยู่กับไผแล้วสบายใจก็อยู่หมดแล้วนะ
เออบ่แม่นเอาไหมเอาไหมหนึ่งสองสาม
น้องฟ้าก่อน
เอา <laughs> อ่ะน้องปลาก่อนก็ได้อ่ะสเปคน้องปลาเนี่ย
เออ ข่อยบ่รอผัวก็ยากไปซื่อ
อืม
ถ้าดุมันเฮ็ดเวียกแล้วขยันแล้วพอละ
อ
เออื
ม
บ่เนาะมีเหตุผลสมุกเอ้ย
บ่หล่อก็อย่าบ่
อืม
ขอแต่อิหยัง น้องปลา
ดูก็พอแล้ว
ดุมันเฮ็ดเวียกก็พอแล้ว
อืม
อืมอันนี้สสเปคน้องปลานี่สเปคน้องเตี้ยบัดนี้
มีแต่นอนเว้นกับบ่ฟังฟังมัวในน้องปลา
อยู่นำไผก็ได้
เดี๋ยวพังก่อนสเปคน้องเตี้ยนี่พังพัง
ก็นั้นอยู่แล้วสบายใจ
คะแนนอยู่ได้สบายใจ
โดย
นอนอยู่ก็สบายใจอยู่
<laughs> อันนั้นให้สบายใจคักได้นะ <laughs> เอาแบบใดก็ได้ขอแต่อยู่แล้วสบายใจเพิ่นน่ะ
โอ้
ว่าถ้ามันนอนอยู่ให้สบายคัก
สบายใจ
เอาสบายแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะเราบ่ได้คิดหยังนี่จ้ะเรานอนอยู่ซื่อๆเนาะ
น้องปลาได้ล่ะ
ข่อยหาบ่
<laughs>
อย่าได้ข่อยคาดเมาแล้ว
น้องปลาน่ะจักอิหยังก็เพิ่นว่าผู้หาบ่น้องปลาสายคืนใหม่เด้อหา
ข่อยว่าบ่หล่อบ่รวยก็อย่าขอแค่เฮ็ดดูเฮ็ดเวียกแล้วก็พอแล้วนะ
อืม
อยู่ถูกใจก็อย่ามัน
ใจก็อย่ามันเตี้ยเอ้ยถ้าปาขาก็ถิ่มโลด
ใจฮูเพิ่นเว้าเนาะ
โอ้ยเนาะ เด้อ
กินไม่ด้วย
เอาสมุกของเจ้าบัดนี้ข้อยสิได้
หึ
ลาพี่ลาน้องไงเด้อข่อยบัดนี้
อ้าวมือข่อยคือเปื้อนแท้ซะบัดนี้
โดย
เลย
อาซะทางบ่าวถาก็สิได้ขอ
อ่ะบัดนี้พอทาเพิ่นไปแล้ว
โอ้ยมืดฟ้ามืดฝนมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โหเนาะ
อ้าฝนก็สิตกเลย
อืมสเปคน้องเตี้ยเด้อซะ <laughs> คือเงียบแท้ทางน่ะบ่แม่นเนาะเอ้ยน้องน้องติ๊กหั้นนะลืมเลยอืมบ่มีสเปคว่ะ <laughs> อย่าเป็นคือน้องเตี้ยนอนอยู่ก็สบาย <laughs> อ่าต่อ อ่ะคือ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  อืม
กระโดดลงรถมาท้า โดดลงรถ
<laughs> อย่าเอิ้นนะจะได้หัวซักแล้วกัน
เอาอีแล้วครับรถจักรน่ะ
เออ
อื
ยับตลาดน้ำบักนะครับยับ
ม คันในตะวันบ่แดดปานใดเนาะ อืม
มันบด
โดย
ตกลงหลับลอกก็ได้นะ
<laughs>
เพื่อจะขึ้นได้ค่ะปกติก็ลี
กับรักน้องปลาได้นะบ่ทาเอาดีๆนะ
เอาดีๆนะ
<laughs>
นี่มันก็ยันลิบกุ้ยเนาะค่ะ
บ่เหลือ อืม เดี๋ยวตะกร้าสามตา ให้หน้าบ่แม่นตะกร้าก็สองตา อยู่บ่อนแคมป์หนองกระดำบ่
ดำ
เออ ดำหมดเลยเนาะ
แม่ก็ นะนะ
เมื่อยบ่น้องเตี้ย เมื่อยอยู่อะอืม แสดงว่าคือสิเมื่อยเติบได้ในตะกร้ามีธรรมดาว่า <laughs>
เริ่มเมื่อแล้วเนาะเอ้ยเจเนาะ
อืม
ยันไปใช้ไฟฟ้ามันถึงทางมองแง
อืม ทางตู้พ่อเพิ่นก็บ่ได้มาเพิ่นเฮ็ดเรือนน้องปลาเพิ่น ก็มีแต่สองสี่หกคนเนาะคันนี้แต่ว่าโอ้หลายคนเติบอยู่ คันคือว่ามีน้ำนี่บ่ได้แข็งบ่แม่นานี่
บ่
เออ
บ่แข็ง
อืม จะได้น้องปลา เมื่อยบ่อีกล่ะ อ่ะลิ้นขี้ดินนะบัดนี้ <laughs>
เธอไม่ได้เปื้อนเห็นแล้วขนาดมาตอนแรง
อืมก็ยังสวยคือเก่าน่ะแหม <laughs> เออ
สวยยังงามคือเก่า
ยังเพอร์เฟกต์คือเก่า
แม่นเจ็บเท้าคือเก่าอะนะ
เอาตาย <laughs>
โอ้ยพูดตัวว่าเขาบ่
อืม บ่เฒ่าดอกส่ำนี้เนาะยังอ้อๆอยู่ คนที่จะพูดคำนั้นคือเอื้อยพี่
ยังบ่ได้เฒ่าเลยหมดเลย ประมาณสามสี่สิบนี่แหละ
อืม
แม่นบ่
มาทรงนั่นแหละ
ฮอดบ่เอ้ยหมกสามสิบ
เจ้าเจ้าคิดว่าเอื้อยจักปีนี่
ข้อยคิดว่าเจ้าหาสามสิบสี่ข้อยสิ
ป๊าสาวไร
ฮะ
ข้อยอยากถอนตัวเด้
จักปีก็เพิ่นว่านะ
โอ้ยสิเช็ดน้ำตาก็หาผ้าขี้ริ้วบ่เห็น
ปีก็เพิ่นว่า
สามสิบสี่ เจ้าอ้าวสมมุติว่าอ้าวสาวมุกสามสิบสี่เจ้าว่าสาวไร่จักปี
ฮอดละสี่สิบ
สาวไร่มุดดินเด้อเจ้า
ไปเลยข่อย หมดดินใต้
อ้าวสาวขอเชื่อว่าสิให้ก็หาผ้าขี้ริ้วบ่เห็น โอ้ยโพดโพดีเนาะอันนี้ เราก็ยังอันนั้นอยู่เราก็ หากะสี่ห้าสิบ บ่แม่น
สี่สิบว่าหน่อยโพด
ว่ามันลอยซะเลย
ก็สิว่าสี่สิบคือว่าห้าสิบโล ครึ่งคนหมดแล้วกลายครึ่งคนแล้วเนาะ
สี่สิบแป๊บไม่ลายเจ้าฮอดบ่
อืม สี่สิบพะนะ
โตโตโตเราใหญ่เนาะ
อืมน้องเตี้ยด้วยน้องเตี้ยน้องทางดูค่ะ
ใช่
ทายเอื้อยนี่จักปีนี่
สามสิบเอ็ด
ป๊าดผู้นี้สามสิบสี่ ผู้นี้สามสิบเอ็ดสาวไร่ได้สะ ห้าสิบเลย
ว่าจะดีได้ว่าจะดีได้
ประมาณเช้าเจ็ดเช้าแปดเองจ้า ว้าว เจ็ดหมด
คนคนอะไรชาเจ็ดชาแปดนะ
โดย
ไอ้มุกบ่ไอ้มุกบ่
อ
โดย
ไอ้มุกืชาเจ็ดชาแปด
ม
เช้าเจ็ด
สาวเจ็ดสาวแปด
คืออยู่ไหนนึง
แบบนี้ค่อยน่าฟังหน่อย
ฟังนี่
อันนี้บอกเลย ฮะ เออ ยี่
เก้าเก้าไหม
ยี่สิบปี
ยี่สิบ
เออ
สาม
สาวเสียวะ
บ่
ว่าหน้าเฒ่ากว่าอายุ
โอ้เห็นว่าเห็นแม่ไล่กับตัวใหญ่กับอายุแล้วก็บ่ได้ใหญ่ไปตามกับโตได้
จ้าสามสิบสามสิบสองไม่หลายจัง
น้อยใจ
ฮะ
สามสิบสอง
เออคืออยู่น้อยนึงอันนี้
อืม มันนี่พอพังเนี่ยสิบ่
ทางแน่น้อยนึง
อันนี้บอกซะสีชีพเนาะบ่ใช้กำลังใจ
ก็ ลื่นหูได้น้อยนึงมีกำลังใจขึ้นมาแน่
แล้วว่า ความในใจได้ว่าป้าคันถอนก็กล้าคืนนี้แล้วว่าพ่ออยากถอนคืนผู้ใดนี่เหรอวะ
เออ นี่ว่าอาจจะว่าหามุดดินนีกับจะไปไหนบ่เป็นเลย
โหโพดดีติบ่
หัวถึกใจ
บ่อยากจะเอ่ยนะเรื่องอายุนี่ หน้ามันไปกว่าอายุเลย
อายุมันแค่ตัวเลขนะ
อืม
อายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะ
อืม
อะไรก็ยามัน
คันตัวเลขไปก่อนอันหน้าตานี่ยังใครอยู่ได้เนาะ
แม่น
อันนี้หน้าตาไปก่อนตัวเลขนี่โอ้ยรับบ่ได้
บ่คือเลยเนาะ
บ่อยากปานใดแล้ว
รับบ่ได้บ่
<laughs> รับบ่ได้แล้ว
รับบ่ได้ว่าติ
ป้าฝนสิตกห่ำอยู่เด้นี่ปุ๊ครึ้มมาแล้วน้องปลาเอ้ย
ได้ โอ้โห
อืม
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 บ่เลยบ่งามก็บ่
น้องปลากับป้าหากเห็นเพิ่นใส่ผ้าถุงดำหน้าเนาะว่าอะไรก็ได้ เอาอีหลีได้ล่ะ เฮ้อ <laughs> หากเห็นใส่ผ้าถุงดำหน้า อืม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะบัดนี้ทางสาวมุกดาก็คือสิได้กลับแล้วเบิ่งนี่เนาะผู้ อ้าโต เป็นโงนเป็นโงนมาแล้วเนาะ
อืม
ภาษาบัดนี้เอ้ยก็สิได้กลับป่าเด้อทางน้องเตี้ยน้องติ๊กน้อง หยังเบิดทุกคนเด้อทางแม่นะ <laughs> โดยมื้อหน้าสิมาหาใหม่เด้อ
โดย
โดยอาสบายดีเด้อเบิดทุกคนโดยกลับป่ากันบ๊ายบายโดย มื้อนี้ก็แวะเวียนมาหาทางน้องปลาเพิ่นดำนาซักลูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าเตอ กับเฮาบ่ได้อันน่ะดำแบบนี้มาก็หลายฟ้าหลายปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปบัดนี้ก็สิได้เดินทางกลับก่อนผู้พ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งมาก็ย้านสิบ่ฮอดเฮือนแล้วเบิ่งนี่เนาะคืบมาคืบมาล่ะ อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิดทุกท่านทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปสาวมุกดาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน ไปบัดนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวเข้ามาสบายดี